สวัสดีคุณผู้ชมอยู่ช่องทินู Channel ช่องเดียวครับไปทีนะครับวู้นะครับแล้วก็จะมาถ่ายเกี่ยวกับ เกมที่ชื่อว่า SDID นะฮะ แล้ววันนี้นะครับเราก็
CDID
จะเอารถ
CDID
CDID
CD ไม่ใช่ SD
โทษทีโทษที
กับรถอะไรนะจำไม่ได้แล้วรถเจ๋งอะไรนะ
รถอเมริกา
ร ถคันนี้คือรถ MG ZS นะฮะส่วนรถผมก็ Toyota c a u t i s ของนิวก็ อะไรนิว
จริงไหม
มิซาด้า2014มิซาด้า6อะไรก็ไม่รู้มาซาด้าอะไรมิซาด้ามาซาด้าอะไร
อะไร มิสด้า 2014 ของซีมอก็เป็น BM M5 2014 หรือว่า
พี่
2016 ไม่รู้นะถ้างั้นเราไปดูกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะขับรถขึ้นเขานะฮะไป
ทำเป็นเส้นตก ขึ้นภูเขาอเมริได้ยินเสียงฉันหมดแล้ว
ว้าวว้าวนิวได้ยิน
โอเคขับขึ้นภูเขาอเมริกา
อุ้ยเธอหายไปเร็วมาก
ว่า
อุ้ยเดี๋ยวฉันจะขับแซงเลยนะ
เขาติด เรา
เอาไปคู
อย่าแซงนะอย่าแซงนะ
เอาไปเรากำลังไปภูเขาเอเวอเรสต์เหรอตอนเนี้ย
อุ้ยพี่ซีขับ ช้าๆหน่อยแต่ขับตาม
อันนี้คือประเทศอินโดนะท่านผู้ชมต้อง
ไม่อินโดมีเอเวอเรสต์ด้วยนายไม่รู้หรอนายไม่รู้
ถ้าขับช้าๆมันจะขึ้นไม่ไหวนะ
ไม่อินโดมีเอเวอเรสต์นายรู้นายรู้
ต้องซิ่งๆหน่อย
แต่รถเจ๋งบ่อย
ไม่ซีซีนายรู้อ่ะ เอออินโดมีเอเวอเรสต์นายรู้นายรู้
โ
ขนาดจะ
อินโดมีเอเวอเรสต์
โอ้โหอินโดมีเอฟเฟกต์
แซงวี เองบอก
เฮ้ยฉันขับเร็วมากนะมองเดียว
พี่ซีหาย
ฉันไม่รู้ว่ามันเร็วขนาด หนีไปแล้ว
อุ้ยพี่ซีหายไปไหน
warp ได้พี่ warp ได้
รอเหรอใน Enderman เหรอซีซีมันเล่นแม็ก
ทำไมเธอชอบ โกหกแบบนี้
ไม่ได้
ในเป็นแม็กในเล่นแม็กคาแล้วในเป็น Enderman เหรอเด็ดเด็ด
ว้าวท่านผู้ชมผมตีโค้ง
เออจริง
อ่าโอ้
เพลงมันแย่มากเลยปิดตีก่อน
ซีดูเซนตามหลังซีนุกแล้วเนี่ยดูสิ
พี่ซี จอดก่อนได้บ้างจะขับไปตามเนี่ย
ตามทันเหรอนิว
หาพี่ซีไม่เจอ
ถ่าย
อุ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเกือบ
แล้วจะทันฉันเฮ้ยทำไมมีกล่องสี่เหลี่ยมเออ
โอ้โอ้
อุกกาบาต ไปหาอุกกาบาตกัน
เอาขึ้นเขาอีกทางหนึ่งนะฮะ
ซีไป ที่ชมวิวกันหรือเปล่าไม่อะ
พี่ซีหาย
ไปที่ชมวิวก็ได้ไหม
เออ
พี่ซีหายไปไหน
ไม่อยู่ตรงเนี้ยซีซีหรือนายจะขับต่อ
ไหนอะพี่
จริงไม่เห็นพี่ซีเลย
โอ้ ถึงอวกาศแล้วบอกแจ้ง
ตอนนี้เจ้งอยู่ไหนตอนนี้เจ้งอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้แต่ว่า
สิรถฉันเร็วมากเลยเลย
โอ้โห
นี่ไงจิกเจอพี่ซี
วนกลับก่อนวนกลับก่อนโอ้ ชุลมุนมากเลยนะท่านผู้ชม
เออ
ฉัน drift ฉัน drift ฉัน drift เก่งมากเลยบอกเลยชนทุกคันอ่ะ
อุ้ยรถเจ๋งดูมาดูดิ
ยิงถอยหลัง
รถเจ๋งเป็นไรไม่รู้
โตเกียวดิฟ
โตเกียวดิ
แล้วเจ๋งเป็นไรเหรอแล้วเจ๋งไปขับวนนะ
พี่ซีดูรถเจ๋งดิ มันบ้าคลั่งมาก
เออซี มันเป็นหมามันมีชีวิตแล้วรถเจ๋งอะรถเจ๋งมีชีวิตแล้ว
พี่ซีมาช่วยเจ๋งหน่อย
รถเจ๋งมีชีวิตแล้วชนมันเลยชนเลย
ดูรถ
ชนเลย
ช่วยด้วย
พี่จริงไม่ใช่ตรงนั้น
ช่วยด้วย
เทือกเขาอีกเทือก มันมีเทือกเขาอีกเทือกหนึ่งจริง ใช่ไหม มันมีบ้านด้วยใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว ไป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 
โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปจุดที่สูงที่สุดกันไหมบ้านแบบที่แบบเขาที่สูงสูงมากๆ
แล้วก็มีบุกบาต
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้มานี่มานี่ไม่ใช่ตรงนี้
ภูเขาเอเวอเรสต์เหรอ
ตีตีตีเอ้าพี่ซีหาย
ไม่ใช่ตรงนี้
มี
อุ้ย
ไม่ใช่ตรงนี้
กระบาดตรงนั้นนะมี
พี่ซีหาย
มีเพื่อน
พี่ซีหาย
ไม่เขาไม่ได้เปิดชน
พี่เจ
โอเคตรงนี้ตรงนี้
อุ้ยพี่ซีรอก่อน
โอ้จริงเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชม
วัดทำไมรถมันมาจากอากาศ
เออจริง
มา
อะ
นี่มานี่มานี่มานี่
แฮชแท็กทำไมสปอร์รถมันบินจากอวกาศอะ
โอ้พี่ซีเปิดไฟ TikTok ด้วยนะเวลาเลี้ยวจึงไม่รู้
โอเคได้
ขึ้นภูเขา
สมจริงนะฮะ
เพราะว่าจึงไม่รู้ไงพี่ซีเลี้ยวทางไหนอ่ะ
เจ๋งเจ๋ง
โอ้โหดูรถซีบอสสิฮะ
ตอนนี้รถเจ๋งอยู่คนสุดท้าย
ขึ้นยังไง เหยียบเอ้ยใส่ไม่ยั้ง
ไปเกลียดไปเกลียดสีรถสีม่วงมากเลยบอกเลย
เอ้ ย 90 องศาเอ้ย เหยียบครั้งแรกห้ามปล่อยกันนะเฮ้ยไม่งั้นมีตก
เออ
ไม่เป็นไรรถเจ๋งสู้ได้
นี่ใช้มุมกล้องนี้ดีกว่ามุมกล้องเหมือนแบบ
มันขันรถยากมากเลย
รถเจ๋งสู้ได้นะเนี่ย
โอ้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 
รถเจ๋งเป็น SUV ไง
ขนาดเจ๋งเบรกยังสู้ได้เลย
รถเจ๋งเป็น SUV ไง
อุ้ยรถมันเลี้ยวยากมากอ่ะมันโค้งอ่ะมันโค้งมันส
ก็
โอเคได้แล้ว
ตันไว้ ให้เราหยุดได้
ครั้งแรกฉันขึ้นภูเขาแบบขับไม่ได้เป็นเดินขึ้นไปโอ้
อุ้ยอุ้ยตรงนั้นเห
เดี๋ยวผมจดนะ
โคตรเท่
รอเจ๋งก็ขึ้นได้
คะขายของก่อนนะฮะ
เออชอบมากเลยโคตรเท่อะตรงเนี้ยตอนขึ้นเขาด้วยรถอะ
โอเคครับงั้นเราไปดู intro ของแต่ละคนเลยไปกัน โอเคครับท่านผู้ชมส่วนเราก็จะเป็นตากล้องตามหลังนะฮะ
อุ้ยอุ้ยแกเบรกก่อนเดี๋ยวมันชน
ว้าย
โอ้โห
เต็มเต็ม
โอ้ ตาย
ตูมเลยทีเดียว
โอเคนำเลยนำเลย
ให้ฉันอยู่หลังเหรอ
ให้พี่นำก็ได้ให้พี่
ไหนบอกว่าจะไม่
ไม่ได้
นำก็ได้
อ่ะให้พี่ซีนำพี่ซีเป็นตากล้องแล้วมึงขับเร็วทำไม
ไม่อยากขับไงทำไมอยากก็บอกสนุกอ่ะ
เข้าใจไหมคำว่าห้ามขับเร็ว
มันขึ้นเขา
โคตรเลยแบบ
ขึ้นเขามันต้องเร็วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นเขามันจะต้องเร็วมันต้องเหยียบนิดเลย
มันขึ้นเขา มันขึ้นภู
ถ้าเหยียบช้าก็ร่วงสิฮะ
แต่รถเจ๋งไม่เป็นไรชิวๆรถเจ๋งชิวๆ
ท่านผู้ชมโดนเด็กด่า
เออ ก็ นี่ก็แข่งรถกันหรือเปล่าในแข่งรถแล้วไม่ใช่เหรอแบบเนี้ย
แล้วไม่ใช่กำลังขึ้นเขาแล้วก็จะถอยแล้วก็ขึ้นไม่ได้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับไปตอนที่เรา ไม่ต้องรอแล้วไปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องปัดเลยฉันผ่านแล้วเฮ้ย
ผมจะขับเป็นเกียร์ธรรมดาดีกว่า เกียร์ธรรมดาของรถไฮบริดนะฮะ
ซีมอสขับชน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ระวัง
นีซีมอสมันไม่ใช่นีซีนุกเลยนีซีนุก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 สินีซีนุก
เจงเหยียบมิดเลย
โอเค ตามไม่ทันละกัน ไปละ
เอ้ยไม่ทันแม่
สวัสดีครับวันนี้จะมาถ่ายคลิปเรื่องคนตามรถไม่ทันครับ
อะไร
โอ๊ะ
สวัสดีครับ
ชนที่เดียวกันเดะเลย
เรากำลังลงเขาแล้วนี่คือคลิปที่สองครับเราลงเขา
แกบอกว่าแกจะไม่ขับชนคือแก
อะไรเหรอ
พี่ซีเมื่อกี้จิงเจอทางขึ้นบ้าน
เป็นไงครับผู้ชม
พี่ซีถอยมาก่อน เมื่อกี้จิงเจอทางขึ้นบ้าน
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เราถึงพื้นแล้วเนี่ยซีว่าของฉันถึงพื้นแล้วตอนถึงพื้นแล้ว
เบรกพี่ซีอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะขับแบบลงแล้วเว้ยทางโค้ง
ไปร้านขายรถกันลองเราถึงไปร้านขายรถมารีวิวรถกัน
แอมเรียบร้อย
อุ้ย
รีวิวรถฮอ
โอ้โอ้
รถจิงเป็นบ้า
นด้ากัน
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปรีวิว Honda ด้วยดีกว่าค่ะเพราะว่า ทางที่เรากำลังจะไปเนี่ย
เราอยู่ร้านฮอนด้า
คือทางเดียวกันกับ Honda นะฮะ
แล้วก็ร้านขายมือสองและร้านขายมือสองร้านขาย
เดี๋ยวรอเจ๋งก่อน
ร้านขายรถมือสองด้วยนะฮะ ก็โอเคแล้วท่านผู้ชมเราก็ถึงศูนย์โตโยต้าไอ้
เธอได้
Honda กันนะฮะแต่ตอนนี้รถผมมีปัญหา
ไม่ใช่ฮอนด้ามันเป็นโฮนาด้าแบรนด์บัง
ทำไมเธอพูดชอบผิด เธอก็ขับรถชนเราเธอก็ขับรถเราชนอีกด้วยนะ
โอเค ชนกันชนไปชนมา
อะไรไม่ใช่โตโยต้าหรือฮอนด้ามันคือโฮนาเด้
ขึ้นสู่ตัวตีกัน
มันเป็นฮอนนาเด้มันเป็นฮอนนาเด้ แบรนด์ดังมันเป็นฮอนนาเด้แบรนด์ดัง
ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์โมไซฮาร์เลย์โมไซฮาร์เลย์ไม่ใช่ครับโอ้ย
ไม่นี่คือรถนี่คือไม่ใช่ฮอนด้านี่คือฮอนนาเด้นี่คือฮอนนาเด้แบรนด์ดังนี่คือฮอนนาเด้แบรนด์ดัง
อุ๊ยฉันซื้อรถตรงไหน
โอเคแล้วท่านผู้ชมส่วน Honda นะครับก็จะมีครั้งแรกก็คือ
ฮอนด้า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 ตรงเนี้ย
Honda ESVT เหรอ แล้วก็ Honda Basic
CVT
Bera
อ่ะ
ซื้อรถอะไรนะ
RS
Brios Brios
CVT นะฮะแล้วก็ Honda Bros E Manual นะฮะจะต้องเปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์นะฮะ
Honda Brios
ส่วนคันต่อมาก็คือ
Honda HRV ตัวเมีย
Honda HRV EC C
CVT CVT
CVT CVT นะครับส่วนสองคันนี้ก็คันเดียวกันนะฮะแต่แค่สีไม่เหมือนกันนะฮะส่วนคันต่อมาก็คือ
C
Honda HRV Prestige นะฮะ CVT นะฮะ คันต่อไปก็คือ Honda City Hatchback RC VTH นะฮะแล้วก็
พี่ซี
CVT
เดี๋ยวไปจอดรถให้ตรงก่อนแป๊บนึง
Honda ได้ Honda Civic 1.5 Turbo นะฮะ
Civic
Civic งอนทิ้งใจ <laughs> แล้วก็ Honda Civic Hatchback RS 1.5 Turbo นะฮะแล้วก็
Honda Clinic
Honda Robert 2.4 เหรอ
ฮะ Honda อะไรเหรอ
Robert
ล็อกรถนะ
Honda Odyssey ไม่ใช่เหรอ
ล็อกรถก่อนแป๊บนึง
เออนั่นไง แล้วก็คันต่อมาคือ Honda CRV Purdy เหรอ 1.5 Turbo Prestige โอเค
Prestige ไอ2020อันนั้นคืออันที่แล้วคือ Honda Odyssey นะไม่ใช่ Honda ที่เราพูดเออ
ใช่ ส่วนข้างนอกก็คือคันนี้ก็คือ
คันนี้คือ Honda แล้วคันนี้ก็คือ Honda แล้วคันนี้ก็คือ
Honda CRV
Honda แล้วคันนี้ก็คือ
ไม่ใช่
Honda นี่คือ Honda
ไม่ใช่ ไม่ใช่ Honda ทุกคันเลยอันนี้ก็คือ
<laughs> นี่
Honda Civic Hatchback City
อะไรทุกคันเป็น Honda หมด
ส่วนคันนี้ก็เป็น
ถ้าฮอนด้านะถึงถ้าฮอนด้านะถึงชอบคันนี้
Honda โอ้ ไงนะ
ฮอนด้าถึงชอบคันนี้
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่
ไหนอะ
Honda อันนี้คือ
นู่น
SUV
ท่านผู้ชม
เจ๋ง
นั่นคือ
ครับ
ชอบคันนี้เจ๋ง
Toyota อันนี้คือ Toyota
ท่านผู้ชมครับ
ชอบคันนี้
อันนี้คือโต
เค
Honda นี่คือ
ส่วน
ยเหยียบ
Toyota
ผมคันที่ชอบที่สุดคือคันนี้คันนี้
ถึงชอบฟอร์จูเนอร์นะ
คันนี้นะฮะ
คันนู้นซีมอสชอบคันไหนมาก
ดูมาดู CRV
เคย
ที่สุด
ล้อ CRV จริง
เกลียด BTS มากไหมครับ
ซีมอสชอบคันนี้อะชอบคันนี้สีเหลืองแบบคนเกลียดเลย
ใช่
อ่ะ
โอเคท่านผู้ชมแล้วถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านมือสองนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวร้านขายรถอะฮะ
เดี๋ยวจะไปเจอกันที่ร้านมือสอง ร้านมือสอง เดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย challenge อ่ะ
เดินไปเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาโอเคแล้วเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยครับไปกันโอเคท่านผู้ชมส่วนรถร้านขายรถมือสองนะฮะก็จะมีรถรุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็ไม่ค่อยดีมาก
อะไรมันไม่เห็นจะเก่ามันไม่เก่ามันใหม่มากบอกเลยรถใหม่
ไม่ดีมากเท่าไหร่
ใช่ 199เนี่ยนะโคตรใหม่เลย
เอ๊ะ
เป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่นเก่า
มันเก่ามาก
เฮ้ยมันราคาแพงนะรถเก่าพวกเนี้ย
แพงมากไหม
ให้ราคาแบบจาก
ไม่รู้จริงก็ไม่เคยใช้
อุ้ย
108อ่ะ
มัน ถ้าพี่ซีถามจริงนะติเอาไปถามใคร
แต่รถคลาสสิกอะมันแพงนะบางคันอะ
เฮ้ยทำไมคันนี้มันแรง
บางคันรถคลาสสิกเป็นประมาณใน US ดอลลาร์ตั้ง
อุ้ยมันซื้อได้
ใช่
100 ล้านเลยนะ
ด้วยนี่
ผมจะตรงนี้
รถคลาสสิกอะ US ดอลลาร์ประมาณต้อง600 ล้านเลย
ตอนนี้ก็ เพียงครับเพียงเท่านี้ครับ
คลาสสิกแพงแล้วแพงกว่าไอ้ hyper พวกนั้นอะ
โอเคครับท่านผู้ชมแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ถ้ามัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่องนิวครับวิธีแล้วก็ช่องไอ
ที่
ช่องจิ้งนะฮะช่องจ้ง
ขอิงเจ๋ง
ช่องเจ้งอะไรก็ไม่รู้
Channel
Channel
เย้
เจ๋ง Channel
ว้าวตั้งชื่อมา
เจ๋ง Channel เจ๋ง
underscore please
Channel
เจ๋ง Channel underscore please
โอเคครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อะไรอย่างนั้นแหละมา
บาย